โอ้โห
อ๋อฟังผิด
จิ้งเหลนนี่จิ้งเหลน มันเหลนเนี่ยเวลาเขาเปรียบเทียบว่าโอ้โหผอมยังกับจิ้งเหลน แต่จิ้งเหลนตรงนี้ไม่ไม่ผอมนะคะ
มันเลี้ยงดีค่ะเลี้ยง
เพราะมีตีนที่แรกเห็นนี่ก็ คล้ายๆจิ้งเหลนเหมือนกัน
เป็น ส่วนตัวเพจไม่ได้ชอบ
เลยเลยมาหน่อยก็เป็นประเภทงู
มีพี่ ตัวนี้มันค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายเพราะว่าไอ้ blue tongue เนี่ยปกติตัวอื่นพวกมอนิเตอร์เราจะต้องตากแดดตกไฟเบียร์ต้องตากแดดถ้าไม่มีเวลาอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะป่วยถ้าเราไม่ได้มาคอยเปิดไฟหรือให้มันตากแดดแต่พวกจิ้งเหลน blue tongue sandfish glow skink พวกเนี้ยที่เป็นสายจิ้งเหลนอ่ะ เขาอยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบเอาไฟร้อนไม่ต้องเอาไฟร้อนมาให้เขาไม่ต้องจับตากแดดแช่น้ำไม่ไม่ไม่ค่อยเร็วนะคือคือคือมันมันจับมาเล่นได้
ก็เป็น ตระกูลสัตว์เลื้อยคลาน อยู่ที่บ้านเนี่ยเราเราเห็นบ่อยแต่มันไม่สวยอย่างนี้ไง อันนี้เป็นจิ้งเหลนจากต่างประเทศ
ตอนนี้เร็ว ตอนนี้เร็วแต่ว่า
เออก็ยังแอบเห็นเต่า ต่อเต่าหลังตรง เนี่ยตรงจริงๆหลัง เต่านี้มันสวยตรงกระดอง
โรสกิ้งสาม
กระดองของเต่าแข็ง มาก
อาหารก็ให้กินจิ้งหรีด
เต่านี่หัว หดเข้า
อ๋อ
ยืดออกได้นะ
สบายเลย พวกนั้นหลัก
เป็น เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เลยอะเต่า ร้อยล้านปีเลยมีอายุยืนแล้วก็สายพันธุ์มัน มีเยอะ เต่ามีหลายสายพันธุ์
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตรงตรงนั้นที่เป็น เข้าไปในเขตที่ในไทย ดีดีหนึ่ง
จบเรื่องเต่า เดินต่อไป เออ เออ งูราคาไม่ถูกนะ
อันนี้มาจากที่ใต้เลยคะ
อืม
มาเที่ยว
นี่ตัวใหญ่ Reptiles งู Cules Reptile Farm เขา ชื่อนี้
ชอบอันนี้มากเลย นี่มันอะบิโน
มันเท่าไหร่